สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวของเรา และต่อไปนี้คือช่วงเวลาของการสรุปข่าวประจำวันจากทั่วประเทศไทย วันนี้มี 3 ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตาม เขมรยอมรับว่ายังรู้สึกหวาดกลัว อาวุธลับของไทยอยู่นอกข้อตกลง การถอนกำลัง เหตุการณ์รุนแรงที่ภาคใต้ สามีหึงยิงเพื่อนภรรยากลางสวนยาง และอีกเหตุการณ์คือระเบิดปิงปองในโรงพยาบาล ชายแดนไทยกัมพูชาระอุ ฮุนเซนถอนอาวุธแต่ยังตรึงทหาร จากแนวชายแดนสระแก้วถึงสุรสดลธานี และไกลออกไปถึงจังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทยกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่เข้มข้น ทั้งภายในและภายนอก ในขณะที่สังคมภายในยังมีความเปราะบาง กองทัพและภาครัฐยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ เขมรยังกลัวอาวุธลับไทยนอกข้อตกลง กัมพูชายอมรับว่ายังรู้สึกกังวลต่อศักยภาพทางทหารของไทย โดยเฉพาะอาวุธลับที่ไม่ได้ระบุไว้ในข้อตกลง การถอนกำลังบริเวณชายแดนตะวันออก รายงานระบุว่าเพียง 5 นาทีก็สามารถโจมตีถึงเป้าหมายได้ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา กองทัพภาคที่ 1 ภายใต้การดูแลของกองกำลังบูรพา ได้ดำเนินโครงการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชน บริเวณบ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้วในจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม 1 และหน่วย ตีแม็ก ซึ่งเริ่มภารกิจตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ปัจจุบันมีพื้นที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นมากกว่า 18,000 ตารางเมตร คิดเป็น 9.2% ของพื้นที่ทั้งหมด และมีการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดสังหารบุคคล AMD 2 หนึ่งลูกในพื้นที่ หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าประสานเพื่อเตรียมคืนพื้นที่ให้ชาวบ้านทำกิน ขณะเดียวกันกองพันทหารช่างที่ 2 ได้ก่อสร้างหลุมหลบภัยและบังเกอร์ประชาชน ภายใต้โครงการกองทุนหัวใจทิพย์ของกองทัพบก มีความคืบหน้ากว่าร้อยละ 40 และเตรียมดำเนินการระยะที่ 2 เพิ่มเติม วันที่ 3 พฤศจิกายน พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบก เปิดเผยถึงความคืบหน้าการถอนอาวุธหนักตามปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา โดยระบุว่าได้ดำเนินการถอดถอนอาวุธ 3 ประเภท ได้แก่จรวดหลายลำกล้อง ปืนใหญ่ และรถถังหรือยานเกราะหนัก เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน อย่างไรก็ตาม กองทัพไทยยังคงมีกองกำลังป้องกันชายแดนพร้อมเต็มที่ รวมทั้งยุทโธปกรณ์สนับสนุนระยะไกล เพื่อคุ้มครองประชาชนในกรณีฉุกเฉิน โฆษกย้ำว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักกลับเข้าแนวหน้าอาจใช้เวลา แต่ ไทยยังมีกลไกรองรับในทุกสถานการณ์ หลังโพสต์แถลงถูกเผยแพร่ ประชาชนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธลับอย่างเครื่องบินขับไล่กริปเป็นไม่ได้อยู่ในข้อตกลงถอนกำลัง และเพียง 5 นาทีหลังสั่งการก็สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ บรรยากาศชายแดนยังคงสงบแต่ตึงเครียด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชายังคงเฝ้าระวังใกล้ชิด และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง เหตุสลดภาคใต้ สามีหึงยิงเพื่อนภรรยาและชายคลั่งปาระเบิดในโรงพยาบาล เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันภายในสวนยางพารา ในพื้นที่ตำบลขุนทะเล เมื่อไปถึงพบชายอายุ 44 ปี นอนบาดเจ็บถูกยิงที่แขน หน้าอก และต้นขา เพื่อนบ้านรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามเจ้าของสวนยางทราบว่า ผู้บาดเจ็บมารับจ้างเก็บน้ำยาง และมีรถกระบะขับเข้ามาหาในช่วงเช้ามืด ชายคนขับรถคือสามีของหญิงสาวที่มากับผู้บาดเจ็บ เมื่อพูดคุยกันได้ไม่นาน ก็เกิดเสียงปืนดังขึ้น 3 นัด เจ้าของสวนรีบออกมาดู พบว่าชายผู้รับจ้างถูกยิงล้มอยู่กับพื้น ต่อมาทราบว่าผู้ก่อเหตุคือสุรศักดิ์ดี หรือนายโอ สามีของหญิงชื่อ ตูน เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าเกิดจากความหึงหวง ขณะนี้ผู้บาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และยังไม่สามารถให้ปากคำได้ เหตุการณ์ที่ 2 เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชายอายุ 27 ปี อดีตทหารเกณฑ์ที่หนีออกจากค่ายตั้งแต่ปี 65 ได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในโรงพยาบาลค่ายวชิรวุฒิก่อนขว้างระเบิดปิงปองหลายลูก เข้าไปในลานจอดรถ แรงระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้รถจักรยานยนต์2คัน และสร้างความตื่นตระหนกให้กับญาติผู้ป่วยที่อยู่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมงในการเจรจา โดยให้พ่อแม่และเพื่อนทหาร เกณฑ์เก่ามาช่วยพูดคุย จนสามารถควบคุมตัวได้ในที่สุด จากการสอบสวนพบว่าชายคนดังกล่าวมีอาการป่วยทางจิต จากการใช้ยาเสพติด เคยเข้ารับการรักษาหลายครั้ง แต่ไม่หาย ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุเผาป้ายชื่อและรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่ ตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เกิดระเบิด และวางเพลิงทรัพย์สินของผู้อื่น พร้อมนำตัวส่งตรวจอาการทางจิต เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดสองเหตุการณ์ในวันเดียวสะท้อนปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งจากความหึงหวงส่วนตัว และจากผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เตรียมเพิ่มมาตรการตรวจสอบอาวุธปืน และติดตามผู้มีประวัติ ใช้ยาเสพติดในพื้นที่เสี่ยง ชายแดนระอุฮุนเซนถอนอาวุธแต่ยังตรึงทหาร ปราสาทตาควายตึงเครียด สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลังจากกองทัพไทยประกาศยืนยันสิทธิ์ในการทวงคืนปราสาทตาควาย เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พลตรีณัฐ ซีอิน รองแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่าปราสาทตาควายจะต้องกลับมาเป็นของไทย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาได้ถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดนบางส่วน คิดเป็นประมาณ 15% ของยุทโธปกรณ์ทั้งหมด แต่ยังคงตรึงกำลังทหารไว้อย่างแน่นหนา ในพื้นที่รอบปราสาทตาควายและตาเมือนธง กองทัพไทยตรวจพบทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 จำนวน 2 ลูก ตามแนวลาดตระเวน ซึ่งถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดข้อตกลงชายแดน ฝ่ายไทยยังคงปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อเนื่อง และเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวน พร้อมขยายการตรวจการทางอากาศด้วยโดรนของกองกำลังบูรพา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวผิดปกติจากฝั่งตรงข้าม ประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ โดยชูธงชาติไทย และแผ่นป้ายข้อความ ทวงคืนปราสาทตาควาย แสดงพลังสนับสนุนกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ส่วนทางฝั่งกัมพูชาไม่มีท่าทีตอบโต้ แต่ยังคงเพิ่มการเฝ้าระวัง ณ พื้นที่ รายงานจากผู้สื่อข่าวสายทหารระบุว่า การสู้รบย่อยที่ผ่านมาทำให้ฝ่ายกัมพูชามีผู้สูญเสียกว่า 6,000 นาย แต่รัฐบาลพนมเปญยังไม่ออกมาให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ ในขณะที่กองทัพไทยย้ำว่าไม่ได้มุ่งเน้นการปะทะ แต่พร้อมตอบโต้หากอธิปไตยถูกละเมิด โฆษการรัฐบาลไทยกล่าวเพิ่มเติมว่า ท่าทีของไทยยังคงยึดแนวทางสันติวิธี และการเจรจาเป็นหลัก แต่จะไม่ยอมถอยในประเด็นพื้นที่ชายแดน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างเตรียมการประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วม เพื่อหาทางลดความตึงเครียด และจัดการพื้นที่พิพาทอย่างเป็นระบบ สถานการณ์ล่าสุดแม้จะยังไม่มีการปะทะ แต่บรรยากาศโดยรวมยังคงเงียบงันและอ่อนไหว กองทัพไทยยังคงตรึงกำลังในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ พร้อมประกาศความพร้อมปฏิบัติภารกิจทุกเมื่อหากมีเหตุจำเป็น ยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงนุ่มของกองทัพไทย การดำเนินงานของกองทัพไทยตามแนวชายแดนตะวันออกในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมา สะท้อนยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงนุ่ม หรือที่หลายฝ่ายเรียกว่า Soft Defense ซึ่งใช้ภารกิจเพื่อมนุษยธรรม เป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงในระยะยาว กองทัพภาคที่ 1 ได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม 1 และหน่วย TMAC จัดกำลังพลเข้าพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิด และสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ชาวบ้านสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่เพียงลดความเสี่ยงต่อชีวิตประชาชน แต่ยังเป็นการยืนยันสิทธิการครอบครองพื้นที่โดยปริยาย โครงการสร้างหลุมหลบภัยและบังเกอร์ประชาชนภายใต้กองทุนหัวใจทิพย์ เป็นอีกมาตรการที่สะท้อนความพร้อมด้านการป้องกันภัย หลุมหลบภัยจำนวน 3 จุด และบังเกอร์ 10 จุด ถูกก่อสร้างขึ้นในพื้นที่ชายแดน และยังมีการขยายแผนระยะที่ 2 เพิ่มอีกหลายสิบจุด สิ่งเหล่านี้ทำให้ชายแดนไทยกัมพูชา มีระบบป้องกันทางพลเรือนที่เข้มแข็งมากขึ้น ด้านการทูตกองทัพไทยยังคงประสานงานกับคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC อย่างต่อเนื่อง เพื่อจัดทำหมุดเขตแดนชั่วคราว และสำรวจแนวเขตที่ยังไม่ชัดเจน แม้กระบวนการนี้จะใช้เวลานาน แต่เป็นหลักฐานสำคัญในการยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่พิพาท การใช้แนวทางแบบค่อยเป็นค่อยไปของไทย ช่วยลดแรงกดดันจากนานาชาติ และสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยเน้นสันติวิธี ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถขยายอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ในภาคตะวันออกได้อย่างเงียบเชียบ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ระบุว่านี่คือการสร้างกำแพงป้องกันพลเรือน ที่มีเป้าหมาย2ชั้น คือปกป้องประชาชนและรักษาผลประโยชน์เชิงพื้นที่ในเวลาเดียวกัน ในมิติทางเศรษฐกิจ การคืนพื้นที่ปลอดภัย ให้ชาวบ้านทำกิน ช่วยให้เศรษฐกิจชายแดนฟื้นตัว และลดการพึ่งพาแรงงานข้ามชาติ เมื่อพื้นที่ปลอดภัยขยายออกไป ความเชื่อมั่นของชุมชนชายแดนก็เพิ่มขึ้นตาม สิ่งนี้ทำให้กัมพูชามีแรงกดดันทางจิตวิทยา เพราะเห็นได้ว่าฝั่งไทยไม่เพียงปกป้องตนเอง แต่ยังสร้างเสถียรภาพในพื้นที่ที่เคยมีปัญหา การปฏิบัติการในลักษณะนี้จึงถูกมองว่าเป็นทั้งภารกิจทางทหาร และเครื่องมือทางการเมือง ไม่ใช่เพียงการเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือสร้างหลุมหลบภัย แต่เป็นการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนใหม่ ให้เข้ากับยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งไทยได้วางเป้าหมายให้ชายแดนตะวันออกเป็น แนวป้องกันนุ่มแต่มั่นคง บทสรุปคือ ยุทธศาสตร์ของไทยไม่ใช่การแสดงกำลังแบบแข็ง แต่เป็นการใช้พลังความร่วมมือและการพัฒนาเพื่อครองพื้นที่ โดยไม่ต้องใช้กำลังรบ นี่คือแนวทางที่ผสมผสานระหว่างการทหาร การทูตและการพัฒนาอย่างกลมกลืน และเป็นแบบอย่างของการปกป้องอธิปไตยที่ไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว อาวุธลับไทยและสัญญาณการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ หลังจากไทยเริ่มถอนอาวุธหนักบางส่วนออกจากแนวหน้า เสียงวิพากษ์จากฝั่งกัมพูชากลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม รายงานหลายสำนักยืนยันว่าฝ่ายเขมรยังคงหวาดกลัวต่อขีดความสามารถของอาวุธลับไทย ที่ไม่ได้ระบุอยู่ในปฏิญญาการถอนกำลังร่วมคำว่าอาวุธลับในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงอาวุธที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่หมายถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไทยมีความได้เปรียบและไม่อยู่ในขอบข่ายของข้อตกลง เช่น เครื่องบินขับไล่กริปเพนจากสวีเดน ระบบจรวดหลายลำกล้อง BM 21 รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถโจมตีได้แม่นยำในระยะไกล นักวิเคราะห์จากสำนักความมั่นคงภูมิภาค มองว่าขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของไทย คือจุดแข็งสำคัญ โดยเฉพาะการใช้ระบบเครือข่ายสื่อสารทางทหาร ที่เชื่อมต่อทุกเหล่าทัพ ซึ่งทำให้ไทยสามารถเคลื่อนกำลังสนับสนุนได้รวดเร็ว ภายในเวลาเพียง 5 นาที แม้ไทยจะลดจำนวนรถถังและปืนใหญ่ในแนวหน้า แต่ศักยภาพการโจมตีระยะไกลยังคงอยู่ครบถ้วนทำให้เกิดแรงกดดันเชิงจิตวิทยาต่อกัมพูชา เพราะรู้ว่าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ไทยสามารถตอบโต้ได้ทันที สัญญาณการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ของไทย สะท้อนผ่านแนวทาง แสดงศักยภาพแต่ไม่ยั่วยุ การเก็บงำข้อมูลเกี่ยวกับขอบเขตอาวุธลับคือกลยุทธ์สำคัญ เพราะยิ่งอีกฝ่ายไม่รู้แน่ชัด ก็ยิ่งเกิดความหวาดกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น นักวิชาการด้านยุทธศาสตร์ ระบุว่า นี่คือการใช้จิตวิทยาทางทหารขั้นสูง เพื่อรักษาสมดุลอำนาจ ไม่จำเป็นต้องแสดงอาวุธทั้งหมด แต่ต้องทำให้อีกฝ่ายมั่นใจว่าการเคลื่อนไหวใดที่เกินขอบเขต อาจได้รับการตอบโต้ โดยไม่ทันตั้งตัว จากมุมมองระหว่างประเทศ ไทยได้ส่งสารสำคัญไปยังประชาคมอาเซียน ว่าประเทศไทยมีความพร้อมทางด้านยุทโธปกรณ์และการทูตสามารถป้องกันตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งกำลังจากต่างชาติ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่ากองทัพไทยยึดมั่นในความรับผิดชอบ และมีระบบควบคุมอาวุธที่โปร่งใสและทันสมัย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาต้องเผชิญแรงกดดันภายในประเทศ เนื่องจากความสูญเสียในระยะสั้น ที่มีรายงานว่ามากกว่า 6,000 นาย และผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการปิดด่านการค้าชายแดน สถานการณ์นี้ทำให้กัมพูชาอยู่ในจุดที่ไม่อาจตอบโต้เชิงรุกได้ อาวุธลับของไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสงคราม แต่คือเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ที่ทำหน้าที่ข่มขวัญและควบคุมสถานการณ์ โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว นี่คือรูปแบบใหม่ของพลังยับยั้งที่สะท้อนความพร้อมและความเด็ดขาดของไทย ในการรักษาเสถียรภาพและอธิปไตยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความรุนแรงภายในประเทศ และช่องโหว่ด้านความมั่นคงสังคม เหตุการณ์ยิงกันและการปาระเบิดปิงปองที่เกิดขึ้นในภาคใต้ของประเทศไทย สะท้อนปัญหาความมั่นคงภายในที่ซับซ้อน และต้องการการจัดการอย่างเร่งด่วน ไม่ใช่เพียงเรื่องของอาชญากรรมทั่วไป แต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาสังคมที่ลึก และยืดเยื้อ เหตุยิงในสวนยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มต้นจากความหึงหวง แต่จบลงด้วยการบาดเจ็บสาหัส และความหวาดกลัวของชุมชน การเข้าถึงอาวุธปืนของประชาชนทั่วไปเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะในหลายจังหวัดของภาคใต้ยังสามารถครอบครองปืนได้ง่าย ทั้งปืนมีทะเบียนและปืนเถื่อนที่ไหลเวียนอยู่ในตลาดมืด ในขณะเดียวกัน เหตุปาระเบิดปิงปองในโรงพยาบาลจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดจากชายหนุ่มอายุ 27 ปี ที่มีอาการป่วยทางจิตและใช้ยาเสพติด กรณีนี้ชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ของระบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในพื้นที่ชนบท ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง อาจกลายเป็นภัยต่อสังคมได้โดยไม่ตั้งใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานสาธารณสุข ยอมรับว่ายังขาดการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ป่วยจิตเวชกับระบบติดตามของรัฐ เมื่อผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล ไม่มีการประเมินซ้ำหรือการเยี่ยมบ้านอย่างเป็นระบบทำให้ผู้ป่วยหลายรายกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อม เดิมที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน และสุดท้ายก็ก่อเหตุซ้ำ นักสังคมสงเคราะห์และนักจิตวิทยา เตือนว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นอีก หากไม่มีมาตรการระยะยาว ทั้งในด้านการรักษา การติดตาม และการฟื้นฟูสมรรถภาพ รัฐควรสร้างฐานข้อมูลผู้ป่วยจิตเวชระดับชาติ พร้อมกับระบบแจ้งเตือนเมื่อมีพฤติกรรมเสี่ยง ในด้านการบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจจำเป็นต้องเข้มงวดกับการตรวจสอบใบอนุญาตปืน รวมถึงเพิ่มการลาดตระเวนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงจากความขัดแย้งส่วนตัว หลายฝ่ายมองว่าเหตุรุนแรงในภาคใต้ไม่เพียงส่งผลต่อความปลอดภัย แต่ยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศในสายตานานาชาติ เพราะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่สำคัญของภูมิภาค ความมั่นคงของชีวิตประชาชนจึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยตรง ปัญหาความรุนแรง และผู้ป่วยจิตเวชไม่ได้แก้ได้ในระยะสั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทั้งกระทรวงสาธารณสุข ตำรวจ ทหาร และองค์กรปกครองท้องถิ่น เพื่อสร้างระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันมากกว่าการรับมือเมื่อเกิดเหตุ สิ่งที่เห็นชัดคือ ประเทศไทยต้องมียุทธศาสตร์ความมั่นคงทางสังคม ควบคู่ไปกับความมั่นคงทางการทหาร เพราะการปกป้องประเทศไม่อาจทำได้ด้วยกำลังอาวุธเท่านั้น แต่ต้องเริ่มจากการดูแลประชาชนให้ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่มั่นคง ปราสาทตาควายและสมดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาค กรณีพิพาทเรื่องปราสาทตาควาย ได้กลายเป็นประเด็นทางยุทธศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนที่สุดระหว่างไทยกับกัมพูชา สถานที่โบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตภูเขาแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ เป็นทั้งสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สำคัญ การเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งสองฝ่าย จึงไม่ใช่เพียงการถกเถียงเรื่องพื้นที่ แต่เป็นการวัดอำนาจเชิงการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคคำประกาศของพลตรีณัฐ ซีอิน รองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ย้ำว่าปราสาทตาควายจะต้องกลับมาเป็นของไทย สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในและนอกประเทศ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาแม้จะถอนอาวุธบางส่วน แต่ยังตรึงกำลังไว้แน่นบริเวณรอบปราสาท สะท้อนว่าความเชื่อมั่นของรัฐบาลฮุนเซนยังไม่มั่นคง นักวิเคราะห์ชี้ว่าการยื้อกันในระดับภาคสนามอาจไม่รุนแรง แต่การต่อสู้เชิงสัญลักษณ์และการสื่อสารกลับร้อนแรงยิ่งกว่า คลิปวิดีโอของทหารกัมพูชาที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์ ซึ่งระบุว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้เต็มรูปแบบ เป็นการแสดงออกทางจิตวิทยาเพื่อกดดันสังคมไทย ในทางกลับกัน ภาพกิจกรรมของชาวสุรินทร์ที่ชูธงชาติไทยทวงคืนปราสาท ก็สร้างพลังทางสังคมให้กับฝ่ายไทยอย่างมหาศาล รัฐบาลไทยเลือกเดินเกมอย่างระมัดระวัง โดยเน้นสันติวิธีและการเจรจา ผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วม แต่ยังคงรักษาความพร้อมของกองกำลังและยุทโธปกรณ์ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมองว่าไทยอ่อนข้อ กลยุทธ์นี้สะท้อนถึงความพยายามรักษาสมดุลระหว่างพลังแข็งและพลังนุ่ม คือใช้การทูตและความยืดหยุ่น เพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่ยังเตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ในทุกกรณี ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนให้ความเห็นว่า เอแย สถานการณ์ปราสาทตาควายกำลังกลายเป็นตัวชี้วัดเสถียรภาพของภูมิภาค หากสามารถจัดการได้ด้วยการเจรจาอย่างสันติ จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศที่มีวุฒิภาวะทางการเมือง แต่หากปล่อยให้ลุกลามจนเกิดการปะทะ จะกระทบต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ และความร่วมมือของอาเซียนทั้งหมด ในมุมของประชาชน ชายแดนไม่เพียงเป็นเส้นแบ่งเขตแดน แต่เป็นพื้นที่ชีวิตของผู้คนหลายพันครอบครัว ทุกความเคลื่อนไหวของกองทัพมีผลต่อความรู้สึกปลอดภัยของชุมชน ดังนั้น การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงและความสงบจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด ปราสาทตาควายอาจยังไม่กลับมาในเร็ววัน แต่การยืนยันจุดยืนของไทยคือการส่งสารสำคัญไปยังโลกภายนอก ว่าประเทศไทยจะปกป้องอธิปไตยของตนเองด้วยสติและความเด็ดขาด และจะใช้ทุกช่องทางที่เป็นไปได้ เพื่อรักษาสันติภาพในภูมิภาค ตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญความท้าทายทั้งภายในและภายนอก จากชายแดนตะวันออกที่ตึงเครียด ไปจนถึงเหตุรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ แต่ทุกเหตุการณ์สะท้อนจุดเดียวกัน คือความตั้งใจของรัฐไทยในการรักษาความมั่นคงและของความสงบของประชาชน ข่าวแรกแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย ที่มุ่งสร้างพื้นที่ปลอดภัย และจัดระเบียบแนวชายแดน พร้อมกับยืนยันว่าการถอนอาวุธไม่ได้หมายถึงการลดความพร้อม ไทยยังคงมีกำลังป้องกันและขีดความสามารถในการตอบโต้ทันที หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ข่าวที่ 2 เปิดเผยอีกด้านหนึ่งของสังคม คือปัญหาความรุนแรงที่เกิดจากความหึงหวงและการเจ็บป่วยทางจิต ซึ่งสะท้อนถึงช่องโหว่ในการควบคุมอาวุธ และการดูแลผู้ป่วยในระบบสาธารณสุข รัฐบาลจึงต้องให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางสังคมพอๆ กับความมั่นคงทางทหาร เพราะความปลอดภัยของประชาชนคือแนวป้องกันชั้นแรกของชาติ ข่าวที่ 3 ว่าด้วยสถานการณ์ปราสาทตาควาย ซึ่งยังคงเป็นประเด็นละเอียดอ่อนระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้จะมีการถอนอาวุธบางส่วน แต่การตรึงกำลังยังคงอยู่ แสดงให้เห็นว่าสองประเทศยังต้องเดินหน้าเจรจาอีกยาวไกล ไทยยืนยันจุดยืนใช้สันติวิธี แต่จะไม่ถอยในเรื่องอธิปไตย เมื่อมองภาพรวมทั้ง 3 ประเด็น จะเห็นได้ว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าในสองแนวทางคู่ขนาน คือการสร้างเสถียรภาพภายใน และการรักษาความมั่นคงภายนอก ทั้งสองส่วนนี้เชื่อมโยงกันอย่างยกไม่ออก เพราะหากสังคมภายในอ่อนแอ การป้องกันภายนอกก็ย่อมสั่นคลอน สิ่งที่ประเทศไทยแสดงให้เห็นในเวลานี้ คือความสมดุลระหว่างพลังแข็งและพลังนุ่ม การใช้เหตุผลแทนอารมณ์ การเจรจาแทนการปะทะ และการป้องกันแทนการรุกราน นี่คือแนวทางที่สะท้อนถึงสติและวุฒิภาวะของประเทศที่ต้องการความสงบอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชายแดน หรือปัญหาภายใน ประเทศไทยยังคงยืนหยัดบนหลักการเดียว คือปกป้องแผ่นดินและประชาชนด้วยสติปัญญาและความเด็ดขาด ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่า กองทัพไทยและภาครัฐพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อรักษาความปลอดภัยของทุกชีวิต และเพื่อให้ประเทศไทยยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งความมั่นคงและสันติภาพของภูมิภาค